หลายๆเรื่องราวเริ่มต้นเรื่องด้วยคำว่า การละครั้งหนึ่ง แต่เรื่องราวของเรา มนุษย์ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ซึ่งถูกบันทึกในหนังสือที่ชื่อว่าพระคัมภีร์ เริ่มต้นด้วยคำว่า เมื่อแรกเริ่ม
ตอนการเนรมิตสร้างโลก
เมื่อแรกเริ่มนั้นพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน แผ่นดินยังเป็นที่ร้างไร้รูปร่าง ความมืดมิดปกคลุมอยู่เหนือทะเลลึก และลมพายุแรงกล้าพัดอยู่เหนือน้ำ พระเจ้าตรัสว่า
จงมีความสว่าง เราจะเรียกความสว่างว่าวัน เรียกความมืดว่าคืน จงมีแผ่นฟ้าขึ้นระหว่างน้ำเพื่อแยกน้ำออกจากกัน เราจะเรียกแผ่นฟ้าว่า ท้องฟ้า น้ำใต้ท้องฟ้าจะมารวมอยู่ในที่เดียวกันที่แห้งจนปรากฏขึ้น เราจะเรียกที่แห้งว่าแผ่นดิน แผ่นดินจงผลิตหญ้าเขียว คือพืชที่มีเมล็ดและไม้ผลที่มีเมล็ดในผลแต่ละชนิดบนแผ่นดิน
พระเจ้าทรงเห็นว่าดี มีเวลาค่ำ มีเวลาเช้า นับเป็นวันที่สาม
จงมีดวงสว่างบนแผ่นฟ้า เพื่อแยกวันออกจากคืน เป็นเครื่องกำหนดเทศกาล วันและปี
พระเจ้าทรงสร้างดวงสว่างใหญ่สองดวง ให้ดวงใหญ่กำหนดวัน ดวงเล็กกำหนดคืน และทรงสร้างดวงดาว
น้ำ จงผลิตสิ่งที่มีชีวิตมากมาย
พระเจ้าทรงสร้างสัตว์ทะเลขนาดใหญ่ สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำ
นก จงโผบินใต้แผ่นฟ้าเหนือแผ่นดิน
พระเจ้าทรงเห็นว่าดีทรงอวยพรสัตว์เหล่านี้ว่า
จงมีลูกมากและเพิ่มจำนวนขึ้นจนเต็มทะเล นกจงทวีจำนวนบนแผ่นดิน
ในวันที่6พระเจ้าทรงสร้างสรรพสัตว์
แผ่นดินจงผลิตสัตว์ทุกชนิด ทั้งสัตว์เลี้ยง สัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์ป่า เราจะสร้างมนุษย์ขึ้นตามภาพลักษณ์ของเรา ให้มีความคล้ายคลึงกับเรา
พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ พระองค์ให้เขาดูแลสัตว์ต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างไว้
ให้มนุษย์เป็นนายปกครองปลาในทะเล นกในท้องฟ้า สัตว์เลี้ยง สัตว์ป่า และสัตว์เลื้อยคลานบนพื้นดิน
ฟ้าแผ่นดินและสิ่งประดับทั้งปวงก็สำเร็จบริบูรณ์ในวันที่7พระเจ้าทรงเสร็จสิ้นจากงานที่ทรงกระทำ พระองค์ทรงหยุดพัก
อาดัม
อ๋อ
เจ้ารู้ไหมว่าเราเป็นใคร
ข้าว่าท่านเป็นพระผู้สร้างสรรพสิ่ง
มานี่อาดัม ข้ามีอะไรจะแสดง และบอกเจ้า เจ้าต้องดูแลสัตว์ทั้งปวง เจ้าจะกินผลไม้จากต้นไม้ทุกต้นในสวนได้ แต่ อย่ากินจากต้นไม้แห่งความรู้ดีรู้ชั่ว วันใดที่เจ้ากินผลจากต้นนั้นเจ้าจะต้องตาย
อ๋อ
อาดัม เจ้าจะเรียกสิ่งนี้ว่าอะไร
สิงโตข้าเรียกมันว่าสิงโต
เจ้าต้องดูแลสัตว์ต่างๆเหล่านี้ ตั้งชื่อให้มัน อาดัม แต่สัตว์ตัวผู้ทุกตัว ต่างก็มีตัวเมีย ยกเว้นเจ้า มนุษย์อยู่เพียงคนเดียวนั้น ไม่ดีเลย
โอ
เราจะส้ร้างผู้ช่วยที่เหมาะสมให้เจ้า จงหลับซะ
ขณะที่เขากำลังนอนหลับ พระเจ้าทรงเอากระดูกซี่โครงของเขาออกมาหนึ่งซี่ และทรงบันดาลให้เนื้อปิดสนิท พระยาเวห์พระเจ้าทรงเอาซี่โครงนั้นมาสร้างหญิง แล้วทรงนำมาให้มนุษย์
โอ้ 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 นี่คือกระดูกจากกระดูกของข้าและเนื้อจากเนื้อของข้า
อา
นางจะมีชื่อว่าหญิง
อืม
เพราะว่านางมาจากชาย เรากินผลไม้ได้จากทุกต้นยกเว้นจากต้นไม้นี้พระเจ้าตรัสว่าหากเรากินเราจะตาย
อ๋อ อืม อืม อ๋อ ดูผลของต้นไม้นั้นสิ ดูน่ากินมากเลยใช่ไหมล่ะ ผลของต้นไม้ต่างๆในสวนนี้ เรากินได้ แต่ผลของต้นไม้ที่อยู่กลางสวนเท่านั้น พระเจ้าตรัสห้ามว่า อย่ากินหรือแตะต้องเลยมิฉะนั้นท่านจะต้องตาย <laughs> พระเจ้าว่าอย่างนั้นเหรอ เจ้าจะไม่ตายหรอก พระเจ้าทรงทราบว่าท่านกินผลไม้นั้นวันใด ตาของท่าน ก็จะเปิดในวันนั้น ท่านจะเป็นเหมือนพระเจ้า ก็คือรู้ดีและรู้ชั่ว ข้าว่าไม่ดีมั้ง ก็พระเจ้าไม่อยากให้เจ้าเป็นเหมือนพระองค์ยังไงล่ะ ดูสิ ผลน่ากิน งดงามชวนมอง มันจะทำให้เจ้ามีปัญญาและอำนาจอีกมาก
เอวาทำอะไรอ่ะ อืม โอ้ โอ้ อืม โอ้โอ้เฮ้ยอืม อืม
อาดัม เจ้าอยู่ไหน
อยู่นี่ข้าได้ยินเสียงของพระองค์ในสวนก็กลัวเพราะว่าข้าเปลือยกายอยู่จึงได้ซ่อนตัว
ใครบอกเจ้าว่าเจ้าเปลือยกายอยู่ เจ้าได้กินผลจากต้นไม้ที่เราห้ามมิให้กินนั้นหรือ
หญิงให้ผลจากต้นไม้นี้แก่ข้า ข้าจึงกิน
เอวา เจ้าทำอะไรไปนี่
งูหลอกลวงข้าให้กิน
เจ้าจงถูกสาปแช่งที่ล่อลวงชายและหญิง จะต้องใช้ท้องเลื้อยไปตามพื้นดินและกินฝุ่นเป็นอาหารทุกวันตลอดชีวิต เราจะทำให้เจ้าและหญิงเป็นศัตรูกันตลอดไป หญิงเอ๋ย เราจะเพิ่มความทุกข์ทรมานในการคลอดบุตรแก่เจ้า เจ้าจะใฝ่หาสามีแต่เขาจะเป็นนายเหนือเจ้า อาดัมเจ้าฟังเสียงของภรรยามากกว่าเรา เจ้ากินผลจากต้นไม้ที่เราห้ามมิให้กิน เจ้าจะต้องหากินจากแผ่นดินด้วยความทุกข์ยากทุกวันตลอดชีวิต แผ่นดินจะผลิตต้นหนามและกอหนาม และเจ้าจะกินพืชที่งอกในทุ่งนา เจ้าจะมีอาหารกินก็ด้วยหยาดเหงื่อบนใบหน้า จนกว่าเจ้าจะกลับเป็นดินอีก เพราะเจ้าถูกปั้นมาจากดิน เจ้าเป็นฝุ่นดิน และจะกลับไปเป็นฝุ่นดินอีก
หญิง ข้าจะเรียกเจ้าว่าเอวา พระเจ้าเป็นมารดาของผู้มีชีวิตทั้งหลาย
ดูสิ มนุษย์มารู้ดีรู้ชั่ว เหมือนเราผู้หนึ่งแล้ว บัดนี้อย่าปล่อยให้เขายื่นมือมาเด็ดผลจากต้นไม้แห่งชีวิตมากิน แล้วมีชีวิตตลอดไปด้วย เราขับไล่เจ้าออกจากสวนเอเดน
พระเจ้าทรงขับไล่อดัมและเอวาออกจากสวนเอเดน และพระเจ้าทรงตั้งบรรดาเครูบผู้ถือดาบเพลิงส่องแสงแปลปราบไว้ทางตะวันออกของสวนเอเดน เพื่อจะให้เฝ้าทางเข้าไปสู่ต้นไม้แห่งชีวิต อดัมและเอวาต้องเรียนรู้ที่จะดำรงชีวิตอยู่โดยปราศจากความช่วยเหลือจากพระเจ้า พวกเขาเพาะปลูกพืชผักผลไม้ พวกเขาสร้างบ้านพักอาศัยเพื่อป้องกันความร้อนและฝน เอวาให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่งชื่อกาอิน และต่อมา เอวาก็ให้กำเนิดน้องชายของกาอิน และตั้งชื่อว่าอาเบล และอาเบลนั้นมีหน้าที่เลี้ยงแกะ ส่วนกาอินก็มีหน้าที่เพาะปลูก ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดี
ไงกาอิน นำนั่นไปทำอะไรเหรอฮะ
ทำอาหารเย็นอีกส่วนก็บูชาพระเจ้า
อ๋อทำงั้นล่ะดีแล้ว พระเจ้าคงพอพระทัยที่เจ้าทำแบบนี้ เฮ้ยนำแกะมาเป็นอาหารอีกเหรอ
ไม่ใช่พ่อ ข้าจะถวายแกะนี้บูชาพระเจ้า นี่แกะที่ดีที่สุดที่เรามีเลยล่ะ
ข้าว่าเรามีลูกชายที่ดีทั้งสองคนเลยนะ เขาต่างถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า พระองค์ ต้องทรงพอพระทัยแน่นอน พวกเขาไปเตรียมอาหารแล้วล่ะเนาะ
พวกเขาดีทั้งคู่เลย
ทำไมพระเจ้าต้องได้ผลผลิตที่ดีที่สุดที่เราลงแรงปลูกนาเป็นเดือนๆด้วยล่ะ เรามีแกะเป็นอาหารด้วยใช่ไหม
ไม่ กาอินนี่แกะดีที่สุดเพื่อถวายพระเจ้านะ
อี ทำไมเจ้าต้องเลียนแบบข้าด้วยอ่ะข้าอุตส่าห์เตรียมของที่ดีที่สุดของข้าแล้วอ่ะครั้งนี้ให้ข้าถวายเถอะนะ
ไม่ได้หรอก ถ้าทิ้งเนื้อไว้เนื้อก็จะเสียนะ พระเจ้าต้องพอพระทัยของถวายของเราทั้งคู่ละ
เออถ้างั้นพระเจ้าต้องชอบของถวายของข้ามากกว่าแน่
อาเบลนำสิ่งที่ดีที่สุดของเขาถวายบูชาต่อพระเจ้า แต่กาอินไม่ทำอย่างนั้น พระเจ้าทรงพอพระทัยเครื่องบูชาของอาเบล
กาอิน โกรธหน้าตาบึ้งตึงทำไม
เออ
ถ้าเจ้าทำดี เจ้าย่อมเงยหน้าขึ้นได้ แต่ถ้าเจ้าทำไม่ดี
เอ้ย
บาป กำลังหมอบอยู่ที่ประตูคอยตะครุบตัวเจ้า แต่เจ้าจะต้องเอาชนะมันให้ได้
เออ เอออาเบล อาเบล ตื่นเถอะ เราไปทุ่งนากันดีกว่านะ
อะไรเหรอมีอะไร
ตามมาเงียบๆเถอะน่าอย่าให้พ่อแม่รู้ ข้ามีอะไรจะให้เจ้าดู
กาอิน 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 กาอินอยู่ไหนน่ะ กาอิน กาอิน
พืชพันธุ์นี่ปลูกยากจะตาย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะกว่าจะปลูกมันได้นะไม่ใช่แค่นั่งดูเลี้ยงแกะอย่างเจ้า ข้าลำบากแทบตายแต่เจ้าสบายอยู่คนเดียวเอ้ย
กาอินอยู่ไหนน่ะ
เอาไม่นะ นี่ข้าทำอะไรลงไปอ่ะ เฮ้ย
กาอิน อาเบลน้องชายเจ้าอยู่ที่ไหน
ข้าไม่รู้อ่ะ ข้าเป็นผู้ดูแลน้องหรือไงฮะ
กาอิน เจ้าทำอะไรลงไป เลือดของน้องชายของเจ้าจากพื้นดินร้องดังมาถึงเรา บัดนี้เจ้าจะต้องถูกสาปแช่ง แผ่นดินอ้าปากรับโลหิตของน้องชายที่เจ้าฆ่า เมื่อเจ้าเพาะปลูก แผ่นดินจะไม่ให้ผลแก่เจ้าอีก เจ้าจะต้องร่อนเร่หลบหนีไปบนแผ่นดิน
ไม่ โทษของข้าหนักเกินกว่าจะรับอภัยได้ ดูสิ วันนี้พระองค์ทรงขับไล่ข้าออกจากแผ่นดินนี้ ข้าต้องหลบซ่อนจากพระพักตร์ของพระองค์ เร่ร่อนหนีหน้าผู้คนบนแผ่นดิน ใครพบข้าก็จะฆ่าข้าซะ
กาอิน ไม่เป็นเช่นนั้นหรอก ข้าจะทำเครื่องหมายไว้ที่ตัวเจ้า เพื่อเตือนไม่ให้ใครฆ่าเจ้า ใครจะฆ่าเจ้า จะต้องถูกแก้แค้นเป็น7 เท่า
เออเออเออ
จากนั้นกาอินก็ออกไปพ้นจากพระพักตร์ของพระยาเวห์ และอาศัยอยู่ในแผ่นดินโนด ทางตะวันออกของสวนเอเดน และเขาให้กำเนิดเอโนก กาอินสร้างเมืองขึ้น และเรียกเมืองนั้นตามชื่อบุตรของตนว่าเอโนก อาดัม ยังมีบุตรชื่อเซธ หลังจากให้กำเนิดเซธแล้ว อาดัมยังมีชีวิตอยู่อีก800 ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน อาดัมมีอายุรวม930 ปี จึงได้ถึงแก่กรรม และนี่คือเรื่องราวของเรา มนุษยชาติการเนรมิตสร้างโลก และในพระคัมภีร์ในตอนต่อไป เราจะได้พบว่า โลกเลวร้ายลงได้อย่างไร เพียงบุคคลเดียวและครอบครัวเดียว ที่พระเจ้าทรงไว้วางใจ ให้สร้างประชากรโลกขึ้นใหม่ เราจะพบกันในตอนหน้าในชื่อเรื่องว่าน้ำวินาศ